สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Big Bright Channel นะครับ เอกสารนี้คืออะไรนะครับทำไมมันพิมพ์กลับหัวอ๋อผมถือกลับหัวเองนะครับ เอกสารนี้คือซิมนะครับซิม 5G แบบรายปี ราคาเพียง 99 บาทนะครับ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่1 กิกะบิต per sec นะครับได้ทั้งหมด 10 กิกะไบต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆไปสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ทำการเปิด ใช้บริการซิมนะครับ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นการทดสอบตัวซิมกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับผม โอเคก่อนรับชมนะครับ ผมฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดติดตามไว้นะครับแล้วเราไปกันเลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่กันที่หน้าของ GOMO นะครับ หน้านี้เข้ายังไงนะครับ หน้านี้ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ในใต้ description นี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่โปรแรกนะครับ 99 บาทนะครับ อันนี้ 1 ปีนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ จะอยู่ที่ 139 บาทนะครับ 50 กิกนะครับ 419 บาท 200 กิก อันนี้เป็นปริมาณนะครับ ปริมาณ นอกจากนี้ยังมีบริการประเภทแบบรายเดือนอยู่ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็น GOMO 5G Live อย่างนี้นะครับ ความเร็วสูงสุด1กิกะบิตอยู่ที่ 15 กิก 199 บาท นะครับ ถัดไปนะครับจะอยู่ที่ 349 บาทนะครับ จะได้อินเทอร์เน็ต 30 กิกะไบต์นะครับ ความเร็ว1กิกะบิตนะ ติดฟับอยู่ที่ 20 เมกะบิต แรงมากเลยนะ ติดฟับอยู่ที่ 20 เนี่ย โอเค เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองการ สั่งซื้อนะครับ ตัว 419 บาทนะครับ โดยทำการกดที่ปุ่ม สั่งซื้อเลยนะครับ ด้านล่างนะครับผม หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ จะบอกว่าเป็นลูกค้าเราเป็นลูกค้าประเภทไหนนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการเลือกเบอร์ อันนี้ก็จะเอาใจสายมูนิดนึงนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้ว่าเบอร์นี้เกี่ยวกับความรัก เบอร์นี้เกี่ยวกับการเงินนะครับ เบอร์นี้เกี่ยวกับการงาน ผมเลือกหมดเลยนะครับ <laughs> ผมเลือกหมดเลย โอเค ทีนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาก็จะ weight เป็นจำนวนรวมออกมานะครับ ว่าจำนวนรวมเนี่ยเท่าไหร่ ของตัวเลขนี้นะครับ แต่ผมลองเลือกสักหนึ่งอันนะครับ แล้วกดถัดไปได้เลยนะครับ กดถัดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาหน้านี้นะครับ จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ ตามเลขที่บัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ชื่อเรานะฮะผมแนะนำให้กรอกตามบัตรประชาชนนะครับ เพราะว่าเอกสารที่เขาส่งมานะครับ จะเป็น เขาจะพิมพ์ชื่อเรามาเลยนะครับ เช่นคุณตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขาก็จะพิมพ์ในหน้าเอกสารมาเลย อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอกรอกสักครู่หนึ่งนะฮะ โอเคนะครับ เมื่อกรอกรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดติ๊กที่ใบกำกับภาษีที่เดียวกับ ที่อยู่นะครับแล้วเราก็กดขั้นตอนถัดไปได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับ หน้านี้จะเป็นการสรุปการสั่งซื้อนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดนะครับว่า เราใช้งานโปรไหนเป็นเบอร์อะไร ชื่อเราคืออะไรนะครับ ยอดเงินที่จะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ และเราก็ทำการเลือกการจ่ายเงินนะครับ ช่องทางไหนนะครับ ตรงนี้แต่ผมแนะนำนิดนึงนะครับ ช่วงนี้ จะเป็นบัตรเครดิต หรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยถ้าจ่ายด้วย2บัตรนี้นะครับ เขาจะเป็นการหักอัตโนมัติทุกเดือนนะครับ ผมแนะนำให้เป็นการจ่ายแบบ เป็นธนาคารดีกว่านะครับ เราจะเป็นคนเข้าไปจ่ายเองทุกเดือนนะครับ ไม่ต้อง ให้บริการมาหักเราเนี่ยฮะอย่างนี้จะดีกว่าผมว่านะ โอเค แล้วเราก็จะกด ผมกดที่ KBank นะครับ แล้วก็กด ชำระเงินนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะลิงก์ไป KBank แล้วก็เราก็จะไปทำการจ่ายเงินปกติเลยนะครับ 99 บาทครับผมสำหรับคนที่ซื้อ 99 บาทนะ ไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเค หลังจากที่เราชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมี SMS นะครับ SMS ที่เป็นการยืนยันคำสั่งซื้อส่งกลับมาให้เราแบบนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ที่ผมทดลองสั่งซื้อมานะครับ แล้วหลังจากวันที่ผมสั่งซื้อใช่ไหมฮะวันอาทิตย์ อีกวันหนึ่ง เขาทำการจัดส่งทันทีครับผม โดย แนบเลข tracking มาให้เรียบร้อยเลย นะครับ เขาเจนเลข tracking ใส่ลิงก์มาเลยนะครับ ผมกดลิงก์ผมไม่ต้องไปใส่เลขที่คำสั่งซื้อแล้วหรือว่าเลขที่ขนส่งเราว่าให้จะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย กดลิงก์อย่างเดียวครับ แล้วก็เช็คได้เลยว่าสถานะเราเป็นยังไงบ้าง นะครับ ค่อนข้างถึงไวมากครับผม โอเค และแล้วนะครับซิมก็ได้ถึงเราแล้วนะครับ ค่อนข้างไวมากๆนะครับ จริงๆ อันนี้คือรูปแบบแพ็กเกจที่เขาส่งมาเลยนะ อย่างนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีถุงไม่ได้มีอะไรก็คือส่งมาแบบนี้เลยเป็นใบแบบนี้เลยนะครับ โดยด้านในนะครับ จะมีซิมอยู่ข้างใน แล้วเรามาแกะกันเลยนะครับ ที่เอกสารใบนี้นะครับ ที่ผมแจ้งว่าให้ใส่ชื่อเรานะครับ ก็คือเขาจะพิมพ์มาในเอกสารนี้เลยนะครับ โดยด้านในเอกสารใบนี้นะครับ จะเป็นการบอกถึงวิธีการเปิดการใช้งานนะครับ แล้วก็ในนี้จะมีซิมให้เราด้วยด้านล่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดการใช้งานกันนะครับ ก่อนที่เปิดการใช้งานนะครับ มีอยู่2สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ ก็คือ 1 ที่มือถือนะครับ ให้โหลดแอป GOMO นะครับ ค้นหาคำว่า GOMO นะครับ ใน App Store หรือว่า Play Store ได้เลยนะครับ มีให้โหลดนะครับ อย่างที่2ก็จะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นหน้าเราเนี่ยแหละครับ <laughs> เพราะว่ามันจะมีการสแกนหน้าด้วยนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ไปที่เปิดการใช้งานซิม GOMO นะครับ โอเค ก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ กดที่ เริ่มทำการนะครับ เพื่อทำการสแกนบาร์โค้ด ที่อยู่ตรง เนี่ยฮะที่อยู่ตรงซิมตรงนี้นะครับ ให้เราสแกนได้เลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราทำตามขั้นตอนในแอปได้เลยนะครับ ไม่ยากนะฮะ อีก2ขั้นตอนก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมกำลังจะเอาซิมใส่มือถือผม นะครับ โอเค หลังจากใส่ซิมไปแล้วนะฮะ ลองสังเกตดู 5G ขึ้นบนขวามือนะครับ ตรงสัญญาณทันทีกันนะครับผม ค่อนข้างไวมากๆครับ มาดูที่ตัวแอปกันบ้างนะครับ ตอนนี้ผมใส่ซิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ใส่เบอร์ที่ผมได้มานะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วเราก็รับรหัส OTP มานะครับ แล้วก็เข้า ล็อกอินเข้าระบบได้เลยแบบนี้นะครับ โอเค นะครับ ด้านในนะครับ ด้านในแอปนี่สวยมากเลยนะฮะ ดูสิฮะ คือสวยจริง สวยจริง นะครับ ด้านบนนะครับก็จะโชว์ ในส่วนของ Data ของเรานะครับ ผมทำการซิมอันนี้ที่ผมซื้อมาจะเป็น ซิม 99 บาทนะครับ เนี่ยจาก 10 กิกก็เหลือ 8 กิกนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ใช้แค่ test อินเทอร์เน็ตอย่างเดียว test ความเร็วเงี้ยรายละเอียดแพ็กเกจในมุมขวาล่างนะครับ รายละเอียดของผมก็จะเป็นนี่นะครับ นี่ 99 บาทใช่ไหมฮะ อันนี้จะเป็น แพ็กเกจเสริมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะใช้งานนะครับ เวลาที่แพ็กเกจหลักเราเนี่ย หมดนะครับ แต่ถ้าเราใช้งานไม่หมด ภายในมันอยู่ได้ 1 ปีเลยนะครับเนี่ย 365 วัน นะครับ แต่ถ้าเราเกิดเราใช้หมด ใช่ไหม เราก็สามารถซื้อเพิ่มได้ เนี่ยฮะเราไปดูราคาแพ็กเกจเสริมกันนะครับ กดที่ด้านบนนะครับ จะมีคำว่าแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ บนหัวเสร็จแล้วด้านล่างนะครับ ให้กดที่ดูแพ็กเกจเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นราคาค่าตัวแพ็กเกจเสริมเรานะครับ ผมว่าก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ แพ็กเกจเสริมเนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราสมัครแพ็กเกจหลักก่อนนะครับ คุณจะเข้ามาแล้วจะใช้แพ็กเกจเสริมเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องใช้แพ็กเกจหลักก่อน นะครับแพ็กเกจเสริมนะครับที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นตัว 149 บาทนะครับ เป็น อินเทอร์เน็ตแพ็กเกจ 10 เมก Unlimited นะครับ ใช้ได้ 30 วัน ในราคา 149 บาทนะครับ เมกในที่นี้นะครับ ผมว่า 10 เมกในที่นี้มันเป็น 10 เมกที่ run บน 5G อะครับ มันจะไม่ใช่ 10 เมกที่ run บน 4G นะครับ 10 เมกที่ run บน 5G มันมี bandwidth ที่เยอะกว่านะครับ ซึ่งมันทำให้การรับส่งข้อมูลได้ไวกว่านะครับ โอเคนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วนะครับ ตั้งแต่สั่งซื้อยันเปิดบริการตัวซิมนะครับ เรียบร้อย ครบทุกอย่างแล้วนะครับผมย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถกดลิงก์สั่งซื้อด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สั่งซื้อชำระเงินผ่าน GOMO เขาได้เลยขอบคุณครับนะครับ จะอยู่ช่วง จะเป็นช่วงของการพิสูจน์ความจริงนะครับ แรงจริงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตามธรรมเนียมนะครับผมต่อไปก็ต้องเป็นการ test speed นะครับ ด้วยแอป Speed Test แอปมหาชนของเรานั่นเองนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราเริ่มไปแรกที่ test นะครับผม วิ่งขึ้นมา 100 เนี่ยผมก็โอเคแล้วนะ วิ่งคือเห็นเลขหลักร้อยเนี่ยผมโอเคแล้ว แต่เนี่ยคือแกวิ่งไปอยู่ 220 อ่ะ เฮ้ย ผมรู้สึกว้าวมาก รู้สึกว้าวมากๆเลย 210 220 อยู่อย่างเงี้ยฮะ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แต่ในด้านกลับกันนะครับ ในส่วนของอัปโหลดก็จะอยู่ที่ 20 นะครับ อัปโหลดจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่อัพได้ เราเล่นโซเชียลกันได้แน่นอน ไม่มีปัญหานะครับ โอเค Speed Test เรียบร้อยแล้วนะครับ แอป Speed Test เดี๋ยวเรามาทดสอบอีกแอปหนึ่งนะครับ อีกแอปหนึ่งที่มีคนทดสอบใช้กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นแอปนี้นะครับ แอปนี้จะทดสอบหลายอย่างนะครับ ทดสอบการโหลดอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ตโหลดยังไงนะครับ แล้วก็การโหลดหน้าเว็บ นะครับ มี timing เท่าไหร่นะครับ แล้วก็การโหลดวิดีโอนะครับ โอ้คีโมจัด โหลดไม่ test ไม่ผ่าน อีกทีหนึ่งโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ยังคงไปเรื่อยๆนะฮะ210นะครับ ทั้ง2แอป ให้ค่าเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ ก็ยังโอเคนะครับ อันนี้ก็อัปโหลดอยู่ที่20นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ <coughs> ถัดมานะครับจะเป็นการโหลดหน้าเว็บ นะครับ ในหน้านี้ก็จะแสดงว่าแสดงในส่วนของ เราใช้เวลาเท่าไหร่ในการโหลดหน้าเว็บ1เว็บนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตที่เป็น 5G อันนี้นะครับ นะครับ Google นะครับใช้เวลาเท่าไหร่ Facebook ใช้เวลาเท่าไหร่ Shopee นะครับใช้เวลาเท่าไหร่ พันทิปใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็ Live ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการโหลดวิดีโอสตรีมมิ่งนะครับ ว่า 360p นะครับ เรา ใช้ เวลาค่าเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ เร็วไหมอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็ 720p แล้วก็จะอยู่ที่สูงสุด 1080p นะครับ 306 360p นะครับ ใช้ Data ไปทั้งหมด 0.97 เมกนะครับ แล้วก็ 720p นะครับ อยู่ที่ 3.64 เมก นะครับ 1080 อยู่ที่ 6 เมกกว่าๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ารวมคะแนนออกมาให้เรานะครับ เล่นเบราว์เซอร์ได้ 52% performance นะครับ ส่วนการดูวิดีโอนะครับ ถึงสูงถึง 93% นะครับ โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาซิมตัวเนี้ยนะฮะ มาใส่ ตัวเราเตอร์ โอเคนะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์ที่รองรับ cellular 5G แท้ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาซิมตัวนี้นะฮะ มาใส่กับตัวเราเตอร์ ตัวนี้นะครับ ดูดีว่ามันจะได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ การใส่ซิมนะครับ ข้างหลังนี้นะฮะใช้เป็น มินิเป็นซิมแบบมินินะครับ ไม่ถึงกับไมโคร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบความเร็วนะครับ ทั้งตัวซิมที่ใส่เครื่องแล้วก็ตัวซิมที่นำไปใส่อุปกรณ์ เราเตอร์นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจตัวซิม GOMO ตัวนี้นะครับ ราคา 99 บาท กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม นะฮะและถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจคอนเทนต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีมาทำกันอีกเรื่อยๆนะครับรบกวนกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ